สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอาทิตย์ชาแนล ผมอาทิตย์เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไปตามหาเห็ดมอเลหรือว่ามอเชอร์ในภาษาท้องถิ่นของประเทศเยอรมันนะครับ ด้วยตัวผมเองผมก็ไม่เคยนะครับที่จะมาเก็บเห็ดในฤดูนี้ฤดูนี้ก็คือเดือนเมษาพฤษภา มิถุนายน 3 เดือนนี้นะครับจะ มีเห็ดมอเลเกิด แต่ผมไม่เคยเก็บนะครับ สังเกตได้ว่าจากคลิปเก็บเห็ดก่อนๆของอาทิตย์เองนะครับ จะไม่มี คลิปในช่วงเดือนนี้นะครับที่มาเก็บ เพราะว่าผมเพิ่งจะไปศึกษาแล้วก็รู้ว่าในช่วงของฤดูใบไม้ผลิใบนะครับ ก็จะมีเห็ดมอเลนะครับที่รับประทานได้เกิดนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าป่าที่ผมเคยมาเก็บเห็ดนี้ จะมีเห็ดชนิดนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปตามลุ้นกันนะครับ ลืมบอกท่านผู้ชมไป วันนี้คือสิ้นเดือนนะครับ วันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ ก็อยู่ในช่วงกลางของฤดูเห็ดที่จะเกิดพอดีนะครับ เฉพาะมอเลนะครับ จะไม่มีเห็ดผึ้งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปตามเบิ่งกันครับ ด้านข้างก็จะเป็นน้ำนะครับ น้ำไหล ร่องน้ำ แต่ว่าดูเหมือนไม่น่าจะมีเห็ดเลยครับ สิพ้อเห็ดบ่น้อมื้อนี้เนาะ ป่าคือเป็นเงียบๆ บ่มีเห็ดชนิดใดเกิด เป็นจั่งใดน้อ มอเรนี่ สิได้พ้อนำเพิ่นบ่น้อ ต้องตามหานะครับ ตามหาเห็ด เกิดอยู่นำป่าจั่งใด นำป่าสนหรือนำป่าจั่งใด นำหาเบิ่ง ดีนะครับ แต่ว่าเบิ่งไปทางนั้นเป็นโล่งๆ บ่รู้ว่าเพราะหยังนะครับ พายุเข้าต้นไม้มันล้ม หรือว่ากรมป่าไม้เพิ่นมาตัดไม้ออกไปนะครับ มาเก็บเห็ดเผิ้งก็มาเก็บป่านี่แหละครับ ที่เคยมาเก็บทุกปี เงียบดีครับ บรรยากาศป่าสดชื่น รู้สึกหายใจเต็มอกเต็มปอดนะครับ แดดแจ่มสวย เสียงนกกะฮ้องนะครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ แม่นบ่พ้อเห็ดก็คิดซะว่ามาเที่ยวป่านำกันนะครับ มาย่างเล่นป่านะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆ ที่ผมเดินเข้ามาในบริเวณป่านี่นะครับ บรรยากาศสดชื่นดี เสียงนกเสียงน้ำไหลนะครับ ป่าโล่งๆ ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะฮะ เขาตัดป่าไปแล้วนะครับ ต้นสนนะครับ ถูกตัดไปนะครับ บ่รู้ว่าเกิดพายุพัดต้นสนล้ม หรือว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาตัดไม้ไปนะฮะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ทำการปลูกไม้ใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ เนี่ยฮะ ที่เห็นๆ นี่คือต้นไม้ใหม่นะฮะ ตรงไม้ปักหรือว่าไอ้เขียวๆ เขียวๆ มันล้อมอยู่นะฮะ เป็นต้นไม้ใหม่ที่กรมป่าไม้เพิ่นปลูกขึ้นมาทดแทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาตามตะเข็บชายป่าตามเนินไป แล้วก็ข้ามไปฟากทางนั้นนะฮะ ข้ามไปทางนู้น ลองเบิ่งนะฮะ ต้องตามหาเบิ่งนะครับว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่านะครับ ผมยังบ่เคยมาหาเก็บเห็ดชนิดนี้นะครับ บ่มั่นใจปานใดนะครับ ว่าเห็ดนี้จะออกอยู่ประมาณในสภาพป่าแบบใดนะครับ ตามที่ศึกษาเบิ่งในหนังสือนะครับ เห็ดก็จะออกประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับ มิถุนา 3 เดือนนี้แหละครับ ประเภทต้นไม้ก็จะเป็นประเภทที่แบบต้นสนต้นโอ๊กนะ ที่ผมเห็นอยู่ในหนังสือนะครับ แต่ว่าก็เข้ามาแล้วก็บ่เห็น ยังบ่ทันได้เห็นจักดอกนะครับ แต่ว่าสภาพป่านี่นะฮะ ที่ผมเคยเข้ามาเก็บเห็ดผึ้งทุกปีทุกปีนะฮะ ประมาณช่วงเดือนสิงหาคม กันยายน ตุลาคม 3 เดือนคือกันนะครับ ที่มาเก็บเห็ดผึ้งกับป่านี่แหละครับ กับมื้อนี้ก็เป็น คิดซะว่าเป็นคลิปวิดีโอที่แบบศึกษาแล้วกันนะครับ ว่าจะเจอเห็ดชนิดนี้ มอเรนนี่นะครับ ที่คนไทยเอิ้นกันนะครับ อยู่ในสภาพป่าใด เฉพาะช่องของอาทิตย์ชาแนลนะครับ แต่ว่าเห็นหลายช่องที่เพิ่นไปเก็บกันก็ช่วงนี้แหละครับ ที่เพิ่นไปเก็บกัน ก็มีคลิปให้เบิ่งหลายคนอยู่ ผมก็เคยเข้าไปหาเบิ่งก็เห็นเขาเจ้า แต่ว่ากับป่าก็ประมาณนี้แหละครับ ป่าสน ป่าโอ๊กนี่แหละ แต่ว่าผมยังบ่เห็นเห็ดเลย ท่านผู้ชมสิได้เห็นเห็ดมอเรในช่องของอาทิตย์ชาแนลบ่น้อครับ ลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาทิตย์นำแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับการถ่ายทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเรื่อยๆนะครับ พยายามสิให้คลิปนะครับ ออกมาดีที่สุด พัฒนาไปเรื่อยนะครับ คุณภาพของกล้อง คุณภาพของภาพวิดีโอนะครับ หลักการของการถ่ายทำวิดีโอ ภาพต้องออกมาประมาณใดนะครับ การตัดต่อนะครับ การเอาใจใส่นะครับ เข้ามานี่ได้ประมาณจักสิ 20 นาทีละมั้งนี่ ยังบ่ทันได้เห็นเห็ดเลยนะครับ ผมยังบ่ทันได้เห็นเห็ดสักดอกเลย เกิดอยู่ยังไง สิได้เอามอเรให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่น้อ ทำไมมีแต่ซากต้นไม้หักปรักปักพัง ไม่มีชีวิตชีวาเลย ไปเกิดอยู่นำจั่งใด คันบ่มากะข้องใจนะครับ กะอยากมา คิดว่ามันคือสิเกิดซั้นเด้ ใจหนึ่งก็คิดว่า โอ้ ไปฟ้าวซะน้อ บ่มีเห็ดซะน้อ คันเบิ่งในช่อง YouTube ก็เห็นอันเขาเจ้าอัพวิดีโอลงอยู่นี่แหละ ก็เก็บในช่วงเดือนนี้แหละ เร็วๆ นี่แหละ จะลองลงไปเบิ่งข้างล่าง เลาะๆ ริมน้ำ จะมีบ่ ยังบ่พ้อเห็ดจักดอกเลยครับท่านผู้ชม อยู่ไสล่ะเนาะเห็ดเนาะ ย่างย่างแล้วก็ย่างแล้วก็ย่างนะครับ ยังบ่เจอเห็ดเลย คิดฮอดยามเห็ดเผิ้งออก ป่านี่แหล้วเคยมาเก็บเห็ดเผิ้งอะ ไม่มีเห็ดเลยครับ บ่มีเห็ดเลยครับ บ่เจอเห็ดหยังเลย ว่างเปล่า อันนี้หรือเปล่าครับที่เพิ่นว่าเห็ดหลินจือนะครับ แม่นบ่ครับ เห็ดหยังคะนี่ อันนี้หรือเปล่าครับที่เอาไปต้มชาเป็นยากันนะครับ แม่นบ่ครับ ผู้ใดรู้ตอบคำถามให้แหน่เด้อครับเด้อ ผู้ใดที่ได้เห็นได้เบิ่งคลิปนี้นะครับ ผู้ใดรู้นะครับ ตอบคำถามให้แหน่เด้อครับ ว่านี่แม่นเห็ดอันไหนนะครับ แม่นเห็ดหยังนะครับ อยู่ต้นสนนะครับ ต้นสนเป็นต้นสนที่ตายแล้วนะครับ เกิดอยู่ต้นสน ครับท่านผู้ชม หลังจากที่เดิน <laughs> ป่ามาช่วงระยะหนึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ นะครับ แล้วก็ย่างหาทั้งป่าสนทั้งป่าโอกนะครับ ก็ยังบ่พ้อเห็ดเลยนะครับ กะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอาทิตย์ชาแนลนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนจบนะครับ ถึงแม้เฮาจะบ่พ้อเห็ดมอเรก็ตามนะครับ กะจั่งใดกะ ถือว่าคลิปนี้เป็น <laughs> คลิปศึกษานะครับ ว่าเห็ดเนี่ยมันเกิดอยู่นำจั่งใดนะครับ แล้วก็มันเกิดในสภาพอากาศแบบใดนะครับ ผมถึงบ่พ้อเห็ดเลยสักดอกนะครับ กับพยายามศึกษาหาข้อมูลอยู่นะครับ หวังว่าในอนาคตท่านผู้ชมจะได้เบิ่งคลิปเก็บเห็ดมอเรของอาทิตย์ชาแนลนะครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ